และได้เวลาจวนจอ แฟนรอผู้มามวน ปันปันเด้อให้จื้อไว้ คือน้ำนองให้ส่งเสริม ละวาทศิลป์สิได้เพิ่มเติมลงใส่ให้ถึงบท ให้อดใจเด้อแฟนฟังผู้นั่งรอน้อซอซอง มักเพลงใดขอน้อง ปันปันนางสิร้องซอง
มีความฝันปะเจ้าของมีความฝันปะ
ค่ะ
มีความฝันฝันว่า
อยากเป็นศิลปินค่ะ ที่มีเพลงของตัวเอง
อยากเป็นศิลปินที่มีเพลงของตัวเอง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็บ่เคยมีเลยค่ะ
คนเฮามันมีความฝันกันในทุกคนเนาะ
มันมีทุกคนแหละบอสความฝันค่ะ
อ่านี่ไงก็เลยอยากถามความฝันก่อนว่าสำหรับปันปันนี้ฝันอะไรยังไงบ้าง มีความฝันมีจุดมุ่งหมายเป้าหมาย กับชีวิต อะไรยังไง
เป้าหมายของชีวิตก็อยากเป็นศิลปินค่ะ เป็นนักร้องที่มีเพลงของตัวเองแล้ว เวลา คือความฝันหนูจริงๆอะ
กล้องเดินไปเลยลูก
เวลาไปเดินตลาดนัดหรืออะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวมึงแม่เดี๋ยวคุยกันไปด้วยไม่เป็นไร
หนูอยากได้ยินเพลงตัวเอง อยากให้คนฟังเพลงเจ้าของ
อืม
เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึก สิรู้สึกปลื้มใจ <chuckles>
ครับ
จากครั้งหนึ่งที่หัวหน้าวงบอสโจยมนินทร์ได้บุกบ้านและนำเสนอชีวิตความเป็นอยู่ของน้องปัญปัญ จริยาและได้สัมภาษณ์ถึงความใฝ่ฝันในชีวิตว่ามีความใฝ่ฝันอะไร น้องปัญปัญ จริยาได้ตอบไว้ว่า อยากที่จะมีเพลงเป็นของตัวเองจากวันนั้นจนถึงวันนี้หนึ่งปีกว่าๆภายใต้ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องปันปันได้เดินตามฝันสำเร็จแล้วกับซิงเกิลแรกในชีวิตกับบทเพลงร้องแก้จบแบบเท่ๆในเวอร์ชั่นผู้หญิง ถือว่าเปิดตัวได้สวยงามกับเพลงนี้ ด้วยเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์มีความหวานเศร้า ชัดถ้อยชัดคำมีลูกเอื้อนลูกขยี้ในแต่ละท่อนทำให้เพลงนี้ติดมาแรงใน ยูทูบ อันดับที่ ยี่สิบหก กับการปล่อยเพลงเมื่อวันที่ สาม เมษายน ที่ผ่านมาและในวันนี้วันที่ สิบ เมษายนยอดวิวกำลังใกล้จะแตะ สี่แสน วิว ภายในเวลาหนึ่งอาทิตย์ขอฝากศิลปินนักร้องหน้าใหม่ปันปัญ จริยาเพชรบ้านแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงด้วยนะคะ
เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา ไอ้สวมเขาจนน้องเป็นบ้า แพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ